นี้น้องพาวลองเข้าค่ายที่ เขาเอาไว้สำหรับเข้าค่ายลูกเสือลองไต่เชือก นะครับเพื่อนๆเนี่ย นี่ อันนี้น้องพาวก็กำลังค่อยๆไต่มา ลาไม่ต้องโยกไหม
เอาอย่างมันวน
โอ้ ค่อยๆโยกเหรอ อืมอันนี้ก็จะเป็นฐานฐานหนึ่งของการเข้าค่ายลูกเสือที่เขาสวนกวางสวนสัตว์เขาสวนกวาง ก็จะมี ฐานเชือกนะต้องจับดีๆจับดีๆข้างล่างเป็นหินนะ ต้องจับดีๆครับ
ไม่จะแล้ว
จับดีๆจับดีๆลูก นี่ครับสุดที่ ต้นไม้พอดีโอ้โหสำเร็จนะครับน้องพาว วันนี้ โอ้
เออ
สำเร็จสำเร็จ
โคตรไกลเลย
อืม นี่ครับพาเพื่อนๆ บ้านน็อกดาวน์ใหม่ สถานที่ บ้านพักนะครับให้นักท่องเที่ยว เราก็จะเดินเดินไปหา ดูดูทางนู้นก็จะเป็น ม้าเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมทางนู้นต่อ
ข้างที่ใส่ตัวจะไม่ได้
อ่าแล้วก็ไปดูช้างปิดท้ายครับแรม
หินก้อนนี้
โอ้ยดูหินสี
อยู่ตรงหินก้อนนู้น
โอ้ หินสี
แม่สร้างเด็ก
หินสี
นู่นเดี๋ยวถึงแล้วมาอยู่คนละหินแล้วเร็วมาอยู่คนละหิน
หินหินหินกี่สีเนี่ย
เร็วๆค่ะพี่พาคนเดียวเร็วๆดิ
อ่ะพี่พาไป
อุ้ยสวนนั่นสวยตัว
อืม
มามาอยู่หิน
เขาจัดสวน ให้ให้นักท่องเที่ยวได้พักนะ
เหลือคนเดียวน่ะ
สวยดีนะ
เอานั่งนั่ง
ตรงนู้นก็จะเป็นสกายวอล์กมองไปนะครับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจจะมาพัก
หน้าออกมา
มาพักได้นะ
หันหน้ามาทีเนี้ย
มาสำรองห้องพักได้นะครับที่เว็บไซต์ของกรมอุทยานนะครับ และ พันธุ์พืชนะครับก็คือดูแลสวนสัตว์องค์การสวนสัตว์นั่นเองนะครับเพื่อน
นี่หันหน้าออกมา
นะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดเช็คอินอีกอย่างหนึ่ง
ไม่มีส่วนร่วมถ้างั้นอ่ะหนึ่งสอง
อีกจุดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นหินสี เด็กๆก็สนุกกับ กับหินสีมีสีหลากสีเนาะ
เอาพี่ข้าวเอาพี่ข้าวพี่ข้าวจะได้ส่งไหนดีไทย อันหนึ่ง สองสาม
หินสี หลากสีมาก
สร้างดิ
เดี๋ยวพาไปดูช้างนะครับ
ช้าง
ช้างก็จะเป็นโซนปิดท้ายนะครับของ ของโซนที่มาเที่ยวนะครับ ก็คือโซนด้านบนนะครับ สวนสัตว์เขาสวนกวางนี่กว้างขวางมากนะครับ กว้างขวางมากจริงๆนะครับ นี่ครับก็จะเป็น โซนหินสีนะครับเห็นชัดๆนะครับเพื่อน อืม ต่อไปไปดูช้างไปดูช้างมาเลย ต่อไปก็จะพาไปกันไปดูช้างนะ ช้างนะเพื่อนๆช้าง เดี๋ยวเราไปดูโซนช้างกันครับ
ด้วย
ไหนนะ
วัววัตุสี
ไหนเราอยู่ที่เนี่ยนะ
เดี๋ยว
นี่น้องพาวแนะนำเพื่อนนี้เราอยู่ที่จุด
ช้างไทย
ช้างไทยโอ้นี่เนี่ยนี่นะจุดช้างไทย โอเคครับ อันนี้น่าจะเป็นจุดสุดท้ายแล้วนะครับ ก่อนที่จะกลับนะครับเพื่อนๆก็จะมีช้างตัวใหญ่ๆให้ให้เราดู
นี่นี่ค่ะลูกเสือ
เออมีค่ายลูกเสือที่เราผ่านไปด้วยนะ นะเดี๋ยวเราไปดูช้างกันโอ้โหนั่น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 ตัวใหญ่มากครับเพื่อนโอ้ยว้าย
เป่าดินเล่น เออมันเป่าดินเล่น
นี่เลยครับกำลังเป่าดินเล่นเลยนั่นน่ะ
มาจากคอหรือเปล่าไม่ใช่ชาก่อน
อืม
เป่าดินเล่นด้วย
ไม่ใช่จ้ะ
ต้องซูมให้เพื่อนๆดูสักหน่อย
เห็นไหมมันเอา
เขาจะอยู่ไกลนิดนึงแต่ว่ามีรั้ว
เอาน้ำติด
อ่า ป้องกันอย่างดีนะครับเพื่อนๆอืมโอ้โห น่ารักดี โอ้โห กำลัง กำลังเล่นดินสนุกเลย
เอสแกม
โอ้โห เขากำลังเล่นดินเนาะ อืม อันนี้น้องเผาน้องเผาก็กำลังเล่นดินนะครับ เดี๋ยวปิดท้ายด้วยด้วยให้เพื่อนๆชมน้องช้างนะครับ ในการทริปเที่ยวสวนสัตว์นะครับ ในครั้งนี้ อืม เจ้าของเขาเรียกแล้วนะนี่เจ้าของเรียกนะครับ เจ้าของเรียกแล้ว ครับเพื่อนๆนะก็ถือว่าเป็นส่งท้ายนะครับทริปการท่องเที่ยวสวนสัตว์นะครับ ก็คือส่งท้ายด้วยน้องช้างนะครับ น้องช้างสุดน่ารักนะครับ ที่เห็นอยู่ด้านหลังเพื่อนๆอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ถือว่าส่งท้ายนะครับทริปเที่ยวสวนสัตว์เขาสวนกวางหรือสวนสัตว์ขอนแก่นนะครับ เพื่อนๆยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยให้กำลังใจรับชมนะครับ อาจจะมีหลายตอนสักนิดนึงแต่ว่าก็ขอให้เพื่อนๆรับชมด้วยความสนุกนะครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากเพื่อนๆรับชมด้วยนะครับสำหรับวันนี้มองมุมใหม่กับPrasert Th ลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายพามาเห็นช้างไหม
หินสีทอง
นี่ครับเพื่อนๆช้างเพื่อนๆเห็นไหม นู่นนะครับสองสองสองเชือกนะครับ อันนี้น้องพาว นี่ครับอันนี้น้องปันปันอยู่นู่น
เก็บปีนมัน
น้องปันปันอยู่ตรงนู้น อืม นี่เลย
มันปล่อยระเบิดเลยนะ
นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆรับชมด้วยนะครับ
ฟ้าวไปชาร์จแบตเถอะแม้